นี่วันนี้หนึ่งคุณหนึ่งคุณหนึ่งเอ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งมารับ hrt
อ่า
หนึ่งกล่อง
เอ๊ะนี่
ยูมิอีกหนึ่งกล่องค่ะ
ใช่ เอ๊ะแล้วคุณหนึ่งทำไมถึงทานสองตัวนี้คะ
คือมันช่วยเรื่องการเสื่อมของไตของหนึ่งด้วยอะค่ะ
อ๋อคุณหนึ่งเป็นไตแล้วเหรอเนี่ยดูยังอายุน้อยอยู่เลยเนี่ย
ค่ะ เป็นความดันมาก่อน
อ๋อเป็นไตเสื่อมเพราะว่าเป็นมาจากความดันเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รักษามั่งไม่รักษามั่ง
อ๋อเป็นนานเท่าไหร่คะความดันเนี่ย
เป็นมานานแล้วค่ะ
อ๋อเป็นแบบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นานแล้วค่ะ สิบปีได้แล้วค่ะ
อ๋อคือความดันเนี่ยเป็นมาสิบปีแล้วก็ไม่ค่อยได้รักษาจนกระทั่งไตเสื่อมงี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ทานยามั่งไม่ทานยามั่งอะค่ะ
อ๋อแล้วเราไตเลยเสื่อม
ใช่ค่ะ ความดันมันทำให้เส้นเลือดฝอยในไตแตกแตกปริอะค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ไตทำงานหนัก
อืม
แล้วก็หนึ่งก็ปวดหัว ตอนแรกปวดหัวเยอะ แล้วก็ไปเข้าแอดมิด
ค่ะ
หมอก็บอกว่าไตมันเสื่อม เพราะว่าเราอ่ะเป็นความดันแล้วไม่รักษาค่ะ
อ๋อคุณหมอบอกเลยว่าเนี่ยเป็นเกี่ยวมาจากเพราะว่าความดันเนี่ยไม่ได้ดูแล
คุณหมอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเอ่อในไต
เส้นเลือดฝอยที่ไตมันมันปริมันแตกอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะมันก็เลยทำให้ไตทำงานหนักแล้วก็เสื่อม
อ๋อ อืม
หนึ่งไม่ทราบว่าหนึ่งเป็นเฉียบพลันหรือเปล่า หรือว่าหนึ่งเป็นระยะไตเรื้อรัง
อือฮึ
เพราะว่าตอนที่หนึ่งเข้าแอดมิดมัน เจ็ดจุดเก้า ค่าไตอะค่ะ
อือฮึ
แต่ตอนนี้หนึ่งทานอันเนี้ยสองสองเดือนแรกหนึ่งทาน
อ๋อ อืม
อันนี้สองซอง
เอ๊ะอูมิสิอูมิอ่าอูมิสองซองใช
ยูมิยูมิยูมิ อูมิสองซอง แล้วก็
่
hrt หนึ่งซองเป็นระยะเวลาสองเดือน
หนึ่งซอง อ๋อฮะ
ไตเหลือห้าจุดหก
โอ
ค่าไตจาก
้
เจ็ดจุดเก้า เหลือ ห้าจุดหก
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นทาน ทานอย่างเงี้ย อย่างละซองมาจนถึงณปัจจุบันตอนนี้เหลือสี่
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เหลือสี่แล้วอู้มหัศจรรย์มากนี่คือสามเดือนเนาะได้ไหม
เหลือสี่ สามเดือนค่ะ
สามเดือนเพราะว่าสองเดือนแรกเนี่ยทานอย่างอูมิสองฮาร์ทหนึ่งพอเดือนที่สามเนี่ยทานอูมิหนึ่งฮาร์ทหนึ่งใช่ไหมคะจากวันแรกก่อนทานเลยเนี่ยค่าไตครีอะทีนีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ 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 เจ็ดจุด เจ็ดจุดเก้า
เจ็ดจุดเก้าณวันนี้สามผ่านไปสามเดือนทานนี้
ใช่ค่ะ เหลือสี่
เหลือสี่โอ้โหมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
ดีใจด้วยจังเลยแล้วหน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยเนาะ
สดใสขึ้นเยอะ ตอนแรกมันเครียด
เออหน้าจะค้ำๆใช่ไหม
ทุกอย่างค่ะ
ค้ำโทรมเลยใช่ไหมคะตอนนี้หน้าตาสดใสอ่ะ
ใช่ค่ะ สดใส คือนอนสบาย
อ่า
ทานและนอน นอนได้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็นอนทานอาหารได้
อ่าฮะ
คุมอาหารเหมือนเดิมที่ที่แนะนำมา
ใช่ ต้องคุมอาหารเนาะ อันนี้เรื่องซีเรียสเลย
ใช่ค่ะคุมอาหารอย่างเงี้ย ก็คือตามตามนี้เลย แล้วก็คุณหมอด้วย
ค่ะ อะฮะ ต้องหาหมอตามเวลาใช่ไหมคะ?
ทานยาปกติ ใช่ค่ะ แล้วทานยา
อะฮะ อา
ตามคุณหมอ แล้วก็เอาวันนี้เสริม สองอย่างนี้เสริม
ค่ะ อืม ตอนนี้มีความหวังเนาะ
ความหวัง
สบายเลย
ก็คือพยายามจะให้มันลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ
ใช่ ๆ ๆ ๆโอ้โฮ
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ค่า ค่าไตเหลือเป็นปกติหรือยังเมื่อไหร่เนาะ
ค่ะ
เออ ขอบคุณคุณหนึ่งมากเลยที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอพี่